เดี๋ยวเบิ่งก่อน พอเราหุงข้าวให้
ไม่ต้องใส่ผัก
จ้า เออเดี๋ยวเออเลิศอยู่ คุณพ่อหุงให้นะคะ เลิศอยู่ อันนั้นมาแน่แต่นะ คุณพ่อหุงข้าวให้นะคะ แต่มันเป็นข้าวไหม้มันก็เป็น ก้อนๆอยู่
เออมันก็เหนียวแต่ละข้างในแต่ว่ามันบ่ได้นั่น มันบ่ได้เป็นข้าวต้มมัน บางอย่าง
ถ้าบอสเก่งมาทำงานใครถ่ายวิดีโอให้แม่ค่ะ ไม่มีค่ะ
อีหยังเกาะ
ครูสอนทำอาหารจ้าบางคนทำกับข้าวไม่เป็นดูคลิปแม่หอยก็ทำเป็นไง
ไอ้อีหลีบ่สู่
เออ
อีหลีบ่จ้า
ทำแบบลืม
ลืมใส่กระเทียมเด้อ
เติมปากหน่อยแม่ก็เติมแล้วอย่างแดงนะครับ
แดงก็สู้มือเด้อ
เออ
แดงกว่าทุกวันนะคะ
ข้าวผัดไม่ใส่ผักนะแม่
จ้ะอุ้ย
มะเขือเทศก็ไม่ต้องใส่
นั่งโดนๆได้จ้ะเด เขารู้จักกันอยู่เด้อ นั่งโดนๆนานๆได้จ้ะ แล้วกระเทียมใส่ไหมอ่ะ
ไม่ ใส่กลิ่นกระเทียมเอา ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ คลีโอพัตราครับคลีโอพัตรากล้ามใหญ่ ผัดออกแรงตามสูตรแม่
มื้อนี้ ข้าวผัดบ่ใส่ฮอดอันกระเทียม
ไม่ใช่คลีโอพัตราคลีโอพัตยายคุณบ้า
ได้จ้ะ ส่งแล้วก็นั่งโดนๆ เพราะว่าเพิ่นมายามใดเพิ่นก็ได้นั่งโดนยามนั้น <laughs> เออไม่ยนะรับผิดชอบเลย
ตามระเบิด
เออน้ำยาเออขนมจีนสองอย่างเลยรับเลย
โอ้ย ที่นู่นอากาศหนาวมากเปล่าครับผม สวยเลิศค่ะแม่
ฮู้บ่ว่าเฮ็ดจังซี่หมายความว่าจั่งใด มันก็มีความหมายของมันให้กี่
ทำอะไร คืออะไรความหมาย
เขาเรียกว่ามาร์ค มาร์ค
มาร์กอะไร
มาร์คเป็น เห็นไหม เวลาเขาเล่นดนตรีเล่นไวโอลินอะไรกัน แล้วเขาก็เล่นไปตามมือเด้
เออ เออ นี่ นี่ นี่
เห็นปะ อันนี้ก็
มาร์กใหม่ เดาเลย
เวลามาร์กเอื้อนๆ ไปใช่ไหมก็
เออ เออ ก็มีความหมายเนาะ
มีหมดทุกอย่าง ไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มันจะเป็นสีขาวๆ นะเนี่ย กระซ่างมันติ เอาให้เด็กเนาะ
เขาบอกว่าเหมือนบิดรถเลย ทุกอย่างเนาะแม่ เออ
วันนี้ไม่ใส่ผักสีสันไม่สวย ใส่แครอทไหมคะ หรือไม่กินเลย อะไรล่ะ มาเลย
ใส่กล่อง
จ้า จ้า
เออ ข้าวผัดโรมันครับ
มันจริงๆ ค่ะ
อันนี้ข้าวผัดโรมัน ข้าวผัดอย่าลืมใส่กระเทียมนะแม่
ลืมค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใส่ค่ะ รอบนี้เขาไม่ใส่นะคะ
เออ
เอาไปเลย ตะนาฮามา เอาช้อนพลาสติกหรือว่าเอาช้อนนั้นเลยลูก เอามา
ไม่ต้องปิด
มาแล้วนะจ๊ะ ก็จบก่อนใช่ไหมคะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า